ยายคือไห้เด้
บ่พ้อของ เออ เป็นจั่งซั่นแหละ
เดี๋ยวแบกกัน ได้เหรอ ยายไห้โพดเนาะ ฮะ นี่เรา เขาเป็นตาให้นอนบ้านนำบ่มื้อแลง สุดบ่แม่นสิได้มานอนเฝ้าสูบบ่ ข้อยก็สงสัยนี่ ข้อยหายหัวไปกับเจ้าเบิดมื้อนี่ นี่แหละ ข้อยไปนำเจ้านี่ซวยเลยนี่ เอา ย้ายหม่อง ย้ายหม่อง ข้อยว่าย้านได้มานอนเฝ้าสูบอยู่ เข้าบ้านบ่ได้ดอกนี่
เอาของอยู่นี่นะว่า
ถืกไห้เด้อ อู้ กำฮอดถืกไห้ อู้ ยายไห้โพดเนาะ เขาขู่แล้วเด้อ ว่าหั่น หัวล้านแตกแท้เด้อ
อีตัวน้อยที่ว่าคือตะเก็ดโกหกนั่น มันก็น้ำเต็มเบิดให้คนตาย
มาหว่านเขา หว่านก่อนครับ น้ำท่วมพี่น้อง
หว่านนี่แล้วนี่
แล้วตัวยายว่าสิไปเอาสูบครับ <laughs> ขี่รถหารถแมคโคร หาเถอะยายฮู้ว่าเฮาไปขี่รถเบิ่งรถแมคโครเฮ็ดจั่งใดเอา
บ่หยัง
บ่มีหม่องอยู่เด้เฮา
เฮาย่างไกลๆ เขาจับๆ ลูบๆ คลำก็ใจดีดอก ก็พวกมันยิงมันสิมีภาษาอิหยัง
ข้อยว่านอนบ้านบ่ได้มื้อแลงนี่ ได้มานอนเฝ้าสูบ นอนบ้านบ่ได้ ถืกเขาไห้
ติดบ่เนาะเฮา
ฮะ ยากเลยบ่ <laughs> ตาย บัดนี้ข้อยสิบ่ได้หอบเสื้อผ้ามานอนเฝ้าสูบพ่อใหญ่เหลาอีหละมื้อแลง อู้น่ะ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่บ่อน ไปเอาสูบอยู่โนนดินแดงครับ แต่ว่าไปนี่เบิดมื้อฮอดค่ำ
ลืมเปิดน้ำมัน
ลืมเปิดน้ำมัน ไปเอาสูบอยู่โนนแดงครับ กำลังฮอดบ้าน ไปเอาสูบแต่เช้าเด้นี่ เอาไว้แบบนั้นแหละ ทางนี้เพิ่นหว่านไป บ่ทันหว่าน
บ่เต็มสองไร่
มันก็สิทั่วทีปตัว
ไปดูที่นู่นก่อน พาไปเบิ่งสิ่งนั้นมีน้ำบ่น่ะ
ไปเบิ่งวะ ไปย่างก่อนเถอะเจ้า เจ้าของนาแหม
ตายกู
บ่ตายดอก
นี่ตามจริงมันสิเกิดจังซี่อยู่นี่ จังซั่นนะ มันจะได้ห้อง ตัวนี้เขาก็เอาไว้ใส่มอง
เอาไว้ใส่มอง อีถืกยายฮ้ายครับ มาฮอดบ้าน ส่งฮ้ายใส่โลดวะ ไปเรา ไป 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 เฮา ไป ไป
เดี๋ยวปู่ไปดูวิ่งนาก่อนอยู่นั่นแหละ
ฟ้าวออกมาไวบ่คัน มึงไปซื้อน้ำมัน
ปั่นนาตมสิปั่นง่ายกว่านาหมู่ขานู่น
แล้วเจ้าไปจับปลาได้อยู่นาใดมื้อเช้า
นาพุ้นแหล้ว
หน้าวัดอะ เอา มันมีสระหม่องใดวะ พุ้นอะ
ครับ อยู่นั่นเลยลูก อยู่นั่นแหละ
<laughs> สาวเอาหลานออกมาอ้างหน้าแล้ว พอได้อุ้มหลานออกมา ถืกฮ้ายคักเลย <laughs> เกิดระยะหัว
<laughs>
เอาหลานมาเป็นข้ออ้าง พอได้ออกจากบ้านครับ โอ้ย เจ้าสูบไปนี่สองมื้อพุ้นไม่ใช่เรา
ตายกู
นี่ถ้าให้นี่เจ้าสิสูบไปไสเอา
ขึ้นนั่นดิ
สูบขึ้นป่าอ้อย
ขุด แล้วก็เอาเจาะลงกัน เฮาไปดูดหม่องเดียวของต้นไม้
เออ เป่งให้มันลงไปหั่น เฮาตั้งดูดหม่องเดียว บ่ต้องย้ายสองเทื่อสามเทื่อ
ตายแนวนี้
บ่ตายดอก
โอ้ มันบ่ได้บกง่ายนะ มันน้ำน้อยๆ เด้นี่
ไม่บ่ว่าแล้ว สูบน้อยๆ
เฮาดูดตัวมันสิเต็มซ้ำนี่เนาะ แต่บ่แม่นเนาะ เข้ากูมันเดี๋ยวก็แทงขึ้นในน้ำเลย
กินนี่นะ คือสิได้หว่านใหม่บุนี่ ลอตเตอรี่ก็ขายล่ะ
ลอตเตอรี่ก็ขายแล้วบัดนั้น กูงานเข้าเลยกู
หน้าอาจารย์จังซี่ล่ะ หน้าอาจารย์ มันสิเป่งไปบ่นี่
บ่ไป เอาขึ้นนี่เลยเหรอเฮานี่ ให้มันไหลไปสิโลด เนาะ
แม่น ตั้งนี่ก็ได้เนี่ยเรา ตั้งสูบนี่เลย
คือเอานี่แหละ
ตั้งสูบนี่แล้วก็มาหันก็ตั้งมาหัน มันจะบ่ต้องเป่งลงไปหากันหลาย
ตั้งอยู่นั่น มันบ่ไปดอก มันสูง
บ่ไปดอก ไปก็ไปน้อยเดียวแหละ บ่หมดดอก
โละนี่แหละ นี่ โละมาถมนี่ บางเบียว่าเสียดายต้นดู เขาเดียว
ไฮ่ล่างมีน้ำบ่พุ่น ไฮ่ร่อง คือมันลงร่องบ่
บ่มีดอกเนี่ย
นี่เราได้หว่านบ่ไฮ่ล่างน่ะ
หว่าน
หว่านคือกัน
ปั่นหมุนลอตเตอรี่ไปปึ๊บ กินง่าไม้นั่น ตายคาคอหล่อ
<laughs> ยังรถดับ
แล้วก็มันไม้เขาไปสอดในหั่นแหม
โอ้ ออกบ่ได้เลยบัดนี้
ออกบ่ได้ ดันม่อมแม่มตำลูกหมาเลยวันนี้ กูก็ลืมข้าวเนาะ
เจ้าให้ผู้ใดมาหว่านให้นี่ ให้ผู้ใดมาหว่านข้าว
เอาตาบบักพงตึงยายมึงเลยแบกเขา
มาเขาคืนหนึ่งแม่นบ่นี่
มื้อนี้เขามาเบิดเลยนี่ ไปงู
ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เร็ว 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 ถืกฮ้ายเด้เจ้า
ฮ้องใส่แต่อยู่ทางนี่
ฮ้องใส่ว่าหยัง ได้เอาเสื้อผ้ามาให้ข่อยบ่อยู่
เบ่งอำนาจก่อน
เฮาต้องฮ้ายก่อนแม่นบ่
เออ เฮาสิว่า อยู่บ้านนี่บ่มาเบิ่งน้ำเบิ่งหยัง เออ
เพราะว่ามาฮอดบ้านเมื่อกี้ถืกฮ้ายแล้วนะ เลยได้ฟ้าวอุ้มหลานขึ้นรถมา ใส่ มึงไปซื้อน้ำมัน มึงไปซื้อน้ำมัน นี่แล้ว
เดี๋ยวได้บ่มาเบิ่งน้ำ เออ
ยายมาฮอดแล้วเด้เจ้า เฮาต้องฮ้ายก่อน ก่อนลาวสิฮ้ายเฮา ไอ้ถืกฮ้ายทั้งคู่เด้ดิ โอ้ย บ้านมื้อวานนี่มันบ่ทันเป็นอันอื่นดอก
แล้วน่ะเห็นบ่นั่น แต่แปะอยู่นั่น
เออ
เออ ตำสาวตำน้อยเห็นบ่นั่น มื้อเดียวเด้นี่
แม่นแล้วมาเขาเนาะ
นี่ ก็เฮ็ดจั่งใดก็คนเขาเฮ็ดนาเป็นเนาะ
ต้องใส่สูตรอาจารย์แล้วนี่ ฮ้องด่าเขาเลย <laughs> เฮ้ย
อย่าลงมา อย่าลงมา เขาฉีดยา อันตราย
เจ้านั่งกล้วยหางเทิงๆ เลยเว้ย
นี่แม่งก็ไปกินเหล้าเมาเหมือนว่า
ไปหาแนวสอนบ่ <laughs> ตายเลยลูกพี่เอ้ย เหมือดไล่เลย มาฮอดบ้านถืกให้หน้าจืดจ้อยเลยเลย
บุกไงไปเฮ้ย
เออ ท่านบกดอก บ่มีหม่องอยู่แล้วเฮาสองคน
เดี๋ยวแล้วแบบนี้
ผูกอูนอนหลังรถเนาะมาแลง <laughs> อู้ แบบเพิ่นเฮ็ดข้าวเหี่ยแหม อู้ อาจารย์
เอามันบกเป็นบ่เนี่ย
เออ มันเริ่มบกแน่ตัว อุ้ย ว่าบกเอ้ย สูบบ่งัน ย้ายมาแล้วครับ ที่บ่มีหม่องอยู่เด้พี่น้องแบบนี้ ยืนอยู่เทิงๆ พุ่นบัดนี้ บ่มีหม่องอยู่เลยพี่น้อง ยายนี่ฮ้ายคักเลยว่ะ เพราะว่าไปนี่เบิดมื้อครับ บ่ได้เวียกได้งานเลยครับ ให้เรา คอรอเลย มาสิกล้าย่างไปบัดนี้ ยายสิคาบคอเอาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็บอกแล้วไปกับพี่เราดี ได้การพี่น้อง มีให้ลุ้นซุมื้อ กลับมาบ้านนี่บ่ถืกฮ้ายก็บุญแล้วครับ แต่ละมื้อนี่ แต่ว่ามื้อนี้ถืกอยู่ครับ คอยย่างไปแล้ว เอาหลานไปเป็นตัวล่อครับ ฟ้าวแฮงฟ้าวหนีออกจากบ้านเกือบบ่ทันครับ ใส่ มึงไปซื้อน้ำมันไป กูสิฟ้าวไป เพิ่นว่า คักเลย ย่างหนีไปเลยครับ อยู่บ่ได้ครับ ยายกำแอวบ้านเลข 4 ครับพี่น้อง ไปอาดลาด อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวไปตัวมันเด้อป๋ามื้อนี้ <laughs> มีการหันมายิ้ม เอ้า แล้วว่าขี่รถไปอาดลาดไปให้พี่น้อง แบบใด <laughs> ยายมานำเอาหลานแล้วดิ
มันจะส่งไปจัง
ทำส่งจ้ะ แกะถือให้จังหน่อยนึง ถึกให้ไปหน่อยนึงครับ พอมีแฮงแต่มื้อแลงสงสัยสิเข้าบ้านบ่ได้ นอนรถบัสเอ้ยนอนรถน้อย
ลองบ่เห็นกูเข้าบ้านมึงเนี่ยนั่น มึงอย่าได้ขี่รถนำหากูเด้นั่น
เอ้ ยสำคัญปานนั้น
เออ
<laughs>
อย่า <laughs> ให้กูได้เมาล่ะทำหมาเด้อกู
น้ำก็บ่ได้สูบเลยเนาะ
เออ
ถึกให้ครับ สูบยาจุ้ย ฮะ
แล้วเห็นดินเนี่ยเด้มึงนั่น
บ่หันบ่เห็นเลยเนาะ
เออ เดี๋ยวต้องไปบักจกก็หม่องนั่นมันบ่เลิกนี่มันลาบ เอาบักจกขุดนะ
ขุดฝังหัวบวมลง
แต่ก่อนหมู่กูสิได้หน้ามึงนี่แหละ แต่มันสปก.เด้นี่สปก.มาจากโรงเรียน เต็มเลยฮอดประโคนชัยกัก แต่ฝั่งนี้โฉนดเด้นี่
แน่อยู่ใกล้กันคือบ่ได้คือกันวะ
เอามันเป็นเขต
บ่ แล้วมื้ออื่นสิหนีออกจากบ้านได้บ่
ได้
<laughs> แม่นบ่ <laughs> บ่ได้ดู
ยากแต่น้ำ
น้ำบ่แห้งเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
โดนแล้วขึ้นไป
โอ้
เอาใกล้แห้งแล้วเด้อล่ะ แม่นบ่ล่ะ เข้าไปบ้านท่านบ่ข้าวยังกูสิได้มาย้ายไปหั่น
บ่ต้องไป แล้วจะไปเอาน้ำมันอีก
เออ
ถึงให้อีกเด้เข้าไปบ้าน
บ่ไปฮอดบ้านไปเอาน้ำมันกลับมากินให้งัวนำเขา
<laughs> โอ้บ่ไปฮอดบ้าน ไปฮอดบ้านถึงให้เด้เนาะ แต่เมื่อกี้ออกมานำว่าหลานก็ถึงให้แล้วแม่นบ่ เว้าหยังขึ้นปิดหูอย่างเดียวเลย บ่ต้องย้าน
บ่ต้องย้าน
<laughs>
ตาพวกอีแปะ
มื้อแลงได้นอนรถน้อยครับพี่น้อง
นี่แหละ ว่ามันหัวดีเด้นี่
ดีอยู่มันสูงเนาะ
นี่แหละกูเฮ็ดได้ไร่ละ5 ตันเด้นี่เฮ็ดถิ่มๆคือเก่านั่นแหละ ต้อง